นี่ค่ะทุกคน
สองสามแชะ
เก่งเก่งอันนี้เก่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณระเบิดนี่
มันจะออกแล้วใช่ไหม
รู้สึกเศร้า
เกิดมาบ่รวยกับแบบนี้ได้ลูกจ้า สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้เราพาทุกคนมาสำรวจป่าอีกหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าวันนี้ จักสิมาหรือประมาณ มันสิหมดแล้วเนาะน้องโบเนาะ มาถึงท้ายซีซั่นแล้วจ้ะ
จ้า
ก็มารอรุ้นว่าเราจะได้พอแกงไหม ว่ามีคนมาหาแล้วมื้อนี้นะ มันจะหมดแบบจริงจังหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ได้แล้วเด้อค่ะ ดอกเหี่ยวๆ
ก็สนินะ
นี่ไงเห็นแล้วโบ
ก็เหลือแค่หาง
มันถูกกัดไปแล้ว
หนึ่งดอก คนไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ สองสาม สี่ ห้าดอก เอาเลย โอ้ตอนนี้ค่อยก็ดีใจแล้วจ้ะ คือรถสิพมีแล้วมั้ย วันสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เท้าออก ไปค่ะเจอแล้วนะ มาเห็ดขี้กระเดือนความจ่อยเนาะรอบนี้เนาะ เห็ดเดือนตุลาคลิปก่อนพอผิดจะพฤศจิถามเด็กหน่อยพวกนี้กับพฤศจิ มาแล้วดอกนึงนะ ว่าชาเนล อุ๊ย เธอถูกกินไปแล้วแหละไม่ใช่เราทำหรอ เราทำเองแหละ
เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเข้ามาในดาบ
เอารองเท้าออก ไป ตอนนี้เราเห็นกระป๋อม ยังมาก้อยแต่ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่า
น่าจะจับจังได
มันหาไหม อ้าวอุ้ยอุ้ย ไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวทัน มามา มามาทุกคน โอเค ดอกนี้ เห็น หนึ่งดอก ได้แล้ว ฮะ ซาเอวานี่มันอะร้อนๆ นี่ ไปค่ะน้องพวกที่สองเห็นดอกเดียวนะ สงสัยสิพาพี่น้องไปเก็บมะกอกวีดเบิ่งละ มาหนึ่ง ให้แม่น้องโบ ไปค่ะ เอาไปเชื่อมไปจะแซ่บเลยนะว่าเนาะ
มันสิเป็นจังได
เชื่อมหวานน่ะล่ะ คือมักยมเชื่อมเคยกินปะ เออพี่น้องจ๋า หาเห็ดกับประมาณ ที่พาพี่น้องมาเก็บผลไม้โบราณ ที่คนกุสุมานเอิ้นว่ามะกอกหวีด ภาษาลาวเอิ้นว่ามะกอกเหลื่อมภาษาไทยเรียกว่า มักอย่างสู บูฮูเด้อจ้ะไทย สิพากินอยู่เฮือนเนาะหน่วยใหญ่ขนาดเลย
แม่นจ้า มันจะมีสองกกหรือเปล่า
นี่ หมากใหญ่เนาะ อันนี้เม็ดมันก็ต้องเป้งๆนะ อันนี้ก็ยังบนหนาวเลยเอามันก็เป็นสีนี่ ขึ้นหน้า เกล็ดอาหารใบตองกรุงมา อันนี้ร้านนั้นนะกระเป๋าค่ะ เอามา ม้วนม้วนม้วน ชีวิต KPP แบบนี้แหละพี่น้องจ้ะติดดินดีๆคานเลย คานเลย ติดดินของจริง เด็กน้อยปัจจุบันบ่ฮู้ว่า เด็กน้อยสำนองบนนี่ฮู้อยู่จ้ะน้อยกว่านี้บ่รู้ว่าเขาสิฮู้บ่มันกินได้หรือบ่เนาะเพราะมัน
อืม
ถามว่ามันยังมีอยู่บ่มันก็มีอยู่แต่ก็บ่หลายเนาะโบเนาะนาสิพออันนี้นาเจ้าของนะจ๊ะมาเก็บที่นาตัวเองนะ ย้ายปลาที่สามแล้วได้นี่นะ KPP สายบุอีกจังหน่อยสิได้พาพี่น้องไปขุดจิหล่อระเบิดนี่
มันจะออกแล้วใช่ไหม
ฮะ
มันจะ
ขุดจิหล่อ แบกจะกอกวินก็เวอร์เวียเจอดิ
อืม
ความนับ ไม่พนัก ว่าหมากใหญ่เนาะ ใหญ่จนแบบว่าอยากเอาไปดอง ไหนใจดีเก็บกล่องไว้ให้นี้ เขาบอกเอาบ่ฮะ เดี๋ยวจะผ่าให้เบิ่งได้ข้างในเป็นแนวใด
ใส่ไปก่อนแล้วมันยังไม่เห็นใบใหญ่
อันนี้เป็นหมากตูม นี่ค่ะทุกคน
เหนื่อยดัง
ฮะ มากอกวีด เปลือกมันนี่ก็กินได้แต่จะหวานอม แทนน้ำ
นั่นแหละ
อือหือของหอยยังห่อแซ่บบ่แซ่บ เวลาเราลงป่าแล้วจะได้เวลาเห็นเนาะพี่น้องก็ ปอกเอานี่ออกไปแบบนี้ ที่เอาตัวรอด และอมในป่านี่อยู่ได้หมดมื้อ บางทีเฮ็ดให้ลำคอเราเย็น
แม่นแหละ
มันคือแบบ มันสิออกฝาดๆอมไว้มันก็จะแบบว่าเป็น อะไรที่เลี้ยง อันนี้เราเก็บต่อไม่รอแล้วเนาะ พวกเดียวนี่พอกินโบเว้ย เห็นมาฟังนี่เด้อ จะถามว่ามันแซ่บอยู่บ่ มันก็บ่ได้แซ่บไปเจ้าเด้อ กาบมันนะ แต่ว่าคือแบบว่าถ้าหลงป่า มันก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึง
พี่แสนสาบหรือเปล่าคะ
ใช่หรือเปล่าคะขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
เป็นหยัง
แล้วคุณKPP แสนซับอะ
คนดังเลยนี่
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยค่ะถ่ายรูปให้เราหน่อย
ไปเกตไปเกตขอถ่ายรูปเกต
เออ ถึงไม่เสียบอยู่นี่จะบุคมอีก
เจได้ถ่ายกับคุณ KP สองหนึ่งสองสามแชะ
เก่งเก่งอันนี้เก่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาหาเห็ดบ่คะ
ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะเจอออกมาจากกุสมาค่ะ
มาแต่บ้านใด โอ้คือบ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยอุ้ยแต่ว่า เห็นอยู่ดูแบบแอบส่องแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปทักอะกลัวคิดว่าแบบ
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช
เขาอยู่นะคะ
่ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันโอกาสใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เออ
ตายแล้ว ก็เบอร์
นี่นะคะ โสดซิงค่ะ สนใจทิ้งเบอร์ไว้ได้นะคะ หากินเก่งค่ะ จับนกจับปลาจับได้เมื่อจะหากินเก่ง
หากินมา
เอาเบอร์ไปเลยปะ
พ่อพูด
0844045829 คอนแทคศักดาเดชพระจันทร์
โอ้ยน้องไปก่อนให้ทายเบียร์ไม่ต้องเนี่ยพุทธิครับตายลูกตายตายแล้วละ
เมื่อรถไฟนี่มาเนี่ย
ข้าพเจ้า
รถไฟ
นี่
รถไฟนี่ โสดซิง กระดิ่งแมว เออเอาแม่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  โอ้ย บอก ให้ลูกสาวไปเอามีด กินมากองพินหมดนี้ ไปฉีดบาดทะยักต่อเลย โอ้บอกเอาไว้เคาะ
เอามา
แดงเลยเกต
หาให้เด็กๆกินนะคะ
ฮะ
แดงมาเลย
ไม่ต้องล่างนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินข้างนอกเนาะป๊าดมีแต่ลูกเต็มๆ มัน ใช่ปะ
อืม
บอกอ้วนมันมักปุ้ยโดยส่วนมากบ่ค่อยเต็มหูด้วยจ้ะ
เขาเปิดเห็นเป็นหลุมหูเดียว
อันนี้เห็นบ่นี่ อันนี้มีหูเดียวอย่าเพิ่งกินหมูถ้าหมูก่อน อันนี้เห็นบ่มี สอง อันนี้หูเดียว KPP และลูกของเขา จากคน มีอีกค่ะ KPP และลูกของเขาที่เป็นคนแค่สองคนอ้วนสอง
อืมอืมบอ ตาเอิญบออำนวย
แต่เอ้ยคือสีรับแล้ว
มีสัตว์
มันบ่
ตาเขาเป็นตัว
เกิดจากหยัง
เกิดจากคัน
ขั้นหยัง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอากาศ
แผ่อากาศ
ฮะ
แผ่อากาศ
อืม
หาเกตเป็นตลอดบ่
เขาก็เป็นนะตอนเช้าเขาสิมักจามจามแบบ แบบ
พออากาศสิเปลี่ยนแล้วก็สิมีตุ่มขึ้นเบิดเต็มโตเอ้ยเต็มโตไปเต็ม
ไผ
กายร่างเป็นยาก
หน้า
เราหัน
เออเกต
ถ้าเป็นตลอดบ่
แม่น
ก็เป็น
เพิ่งไป
เต็ม
เพิ่งเห็นปีก่อน
ใกล้แล้วนี่
ได้แล้ว ผิดเลย
กลางแปลงร่าง
แปลว่าถ้า
เฮ้เฮ
ใช่เหรอ
เกิดว่า ถ้าเราแปลงร่าง
อ๋อจำแข้งขาก็เป็นเหรอวะ
อ๋อ พี่เฮปะ
แปลว่ามันสิหนาวหรือว่าสิเปลี่ยนแบบ
อากาศ
แม่น
อืม
ร้อนอากาศ
<laughs>
<laughs> แปลง
ถ่าย
เป็น
ร่าง
ผัก
สัญญาณร่างกาย ตอนนอนเพิ่งสิบ่รู้สึกตัวเกต
กินลูกกินกิน แม่บ่มีเงินทองให้ดอกเด้อ
เออ
หาแต่ของป่านี่แหละมาให้กิน แม่ทุกข์ยาก
รู้สึกเศร้า
เกิดมาบ่รวยก็แบบนี้แหละลูกจ๋าอย่าไปอิจฉาเพิ่นเด้อแม่ให้ชีวิตมาสำนี้ก็โอเคแล้ว
กระเด็นใครนะ
กินลูกกินกินให้แล้วข้าวแรงเด้ออาหารแรงเอาแหละ
เมาตายเลย เมาเลย
ถ้าสมมุติเนาะแล้วไอ้มีลูก4คนแล้วผัวปะไปดิล่ะน้าย่านพากินกระบกมักก็วงก็คุยอยู่อีหลีเด้อ แห่งกระเจ๊กนี่น้องเบาหวานนี่กินหลายเด้อพี่น้อง
นะฮะ
ไอ้เหี้ย
น่าอร่อยมากเลย กินลูก
อันนี้เศร้ากว่า
มื้อนี้กินมากอกมื้อแม่พากินมากระบกมื้อเด้อ
ตอนนี้เราเศร้ากว่าอุ้ย
มื้อต่อไปกินอย่างดีเนาะอาหารป่านี่มากอย่างดีหมักปอกกล้วยเม็ดตำให้กินมื้อมื้อฮือ
ฝั่งนี้นะ
หมักปอกกล้วย
ปอกถ้วย มาอกไก่ ไก่ไปเลยปะ
มาอย่าง
อุ้ยอย่ามานอกเฮล เอาบงงู มาอกไก่
แต่มันคือบ้านนอกมันบ่ฮู้มันก็อยู่ในเมืองนะ
อืม
กินเยอะกิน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 
มาได้เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อให้
ให้กระเป๋า
คุณเมื่อ
ที่เมื่อแล้ว
เฮ็ดเวียกก่อน เดี๋ยวมา
อือหือ
ยังบ่ทันได้ลงตอน
กินก่อน นี่ค่ะทุกคนจะอร่อยไหมลูก มันจะอายกันมากินเลยนี่
เดี๋ยวมันเศร้า
กินแล้วก็ไม่ต้องขึ้นหอดพ่อหรอกเด้อ มันทิ่มเอาไปแล้วลูกกินตามสไตล์ของเราเนี่ย
นี่แน่
เกิดมาบ่จำเป็นต้องร่ำรวย
เออเศร้าหลายขนาดมากอันนี้ยังเศร้าเลย
ไปหาพ่อกันเด้อเฮา ไปแล้วบ่ไหวแล้วเฮาหนูทนแบบนี้ไม่ได้แล้วแม่
อุ้ย แม่จนเกิน
แม่จนเกินไปหนูไปหาพ่อดีกว่า
หนูไม่อยากกินมะกอกหวีดนะแม่หนูอยากกินองุ่น หนูกินแอปเปิ้ล
หนูอยากกินหมากเล็บแมวแม่
อืม
หนูอยากกินหมากเล็บแมว
ใช่ผมก็ไม่ทนแล้วผมอยากกินหมากกระทกโลกจนใจสิขาดแล้ว
มักกระทกลน มัน
มากมากเลย
ไปกินเม็ดแรกก็สิ
เปรี้ยว
โอเคนะพี่น้องจ๋า
จืดเลย
สำหรับวันนี้อายและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นะครับ